สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับ ผมมากันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งวิดีโอคลิปนะครับ ผมช่วงหลังมานี้นะครับ ไม่ค่อยได้ว่างมาทำคลิปทักทาย พี่น้องกันเลยนะครับ ยังไง <laughs> รบกวนพี่น้องช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ เห็นคลิปแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมวันนี้มากันรวมๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่เป็นพระที่เช่าหานะครับมา ในช่วง ปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็เป็นพระที่ ยัง ซื้อไว้แล้วก็ยัง ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ลงเลยนะครับ นี่วันนี้ก็เลยเดี๋ยวมารวมๆนี่วันนี้เมื่อวานได้มาองค์หนึ่งนะครับ นี่เมื่อวาน ได้นับแบงค์มาองค์หนึ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่องค์เมื่อวานองค์เมื่อวานอยู่นี่ นี่องค์เมื่อวานอยู่นี่นะครับ เป็นพี่ อยู่ในกรุงเทพนี่เองนะครับ อยู่บางลำพูนะครับ ส่งมานี่ ในส่องพระแท้นะครับ ดูกันบ่อยๆ ดูกันให้ชินตานี่ผมชอบดูกากบาทที่ข้างหูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมซูมนิดนึง นี่เห็นกากบาทที่ข้างหูไหมครับ พิมพ์นับแบงค์ นี่ เอานี่ชัดเลยครับ เห็นไหมฮะ นี่นับแบงค์นะครับดูอีกองค์หนึ่งนี่นับแบงค์เหมือนกันครับ อันนี้อาจจะผิวดีกว่านิดนึงนะครับ แต่จะเห็นกากบาทนี่เห็นไหมฮะ โฟกัสไม่ค่อยจะติด นี่เห็นไหมฮะ กากบาทที่ข้างหูแบบนี้เลยนะครับ นี่ อีกจุดหนึ่งนะครับ ดูที่ข้อพับตรงนี้นะครับ นี่ดูที่ข้อมือหลวงพ่อนะครับ จะมีเป็นขนแมววิ่งนะครับสำหรับพิมพ์นับแบงค์ปี 2515 นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ แล้วก็ตรงซอกจีวรตรงนี้นะครับ ซอกสังคตินะครับ ช่วงนี้นี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่ง นี่เห็นไหมครับ เห็นเส้นขนแมวไหมครับ นี่แล้วก็ดูใต้มือเห็นไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ หลายๆหมื่นนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ นับแบงค์แบบนี้ นะครับ นี่องค์ขวาจะแพงกว่านี่เห็นไหมฮะว่าทำไมองค์ขวาแพงกว่า เขาจะมีความสวยความเงาความเดิมนะครับ องค์ซ้ายก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ พระจับเยอะสัมผัสเยอะนะครับ ความสวยงามของพระนะครับ นี่ พวกนี้นะครับราคาจะต่างกันนะครับแต่ก็ต่างกันไม่มากครับต่างกันไม่กี่พันบาทนะครับแบบนี้หลายๆหมื่นนะครับหลายๆหมื่นนะครับมีแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับแบบนี้รับเช่าหลายๆหมื่นนะครับนี่ อุดกลิ่งนะครับเจาะตูดอุดกลิ่งตีโค้ดนะครับผมนี่แบบนี้ชัดเจนนะครับ สมัยก่อนแบบนี้แสนกว่านะครับแบบนี้แสนกว่านะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับราคาก็จะลงมาเล็กน้อยนะครับผมนี่ซื้อได้เก็บไว้นะครับมีกำลังนะครับถ้ามีกำลังชั่วโมงนี้ถ้าเป็นภาษาหุ้นเขาเรียกช้อนซื้อได้เลยนะครับผมนี่นับแบงค์ ที่มือจะมีแบงค์แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ที่มือจะมีแบงค์แบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้คือพิมพ์นับแบงค์นะครับผม นี่ก็ดูกันไวๆนะครับมีหลายๆอย่างนะครับนี่อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินพระจันทร์ชุ่มนะครับนี่วัดไทน้ำปี2481นะครับนี่ผิวจะพายเงินแบบนี้เลยนะครับ ก้นต่อโค้ดชอนะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์อะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นมือจุดนี่มือจุดเห็นไหมครับ ที่มือปลายนิ้วจะมีจุดเห็นไหมฮะ ตรงนี้สวยงามนะครับนี่พระ ในซอกมีทองเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้เป็นมือเลข8นะครับนี่สภาพสึกอันนี้นะครับ สภาพสึกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นมือเลข8นะครับ สภาพสึกแบบนี้นะครับ ก็จะถูกลงไปนะครับนี่อยู่ในเลท นี่ถ้าสึกแบบนี้นะครับก็ยังหลักหมื่นนะครับ 2-3 หมื่นนะครับ 20,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ นี่สภาพสึกๆเลื่อมๆนะครับข้างหลังเลื่อมเลยนะครับเจ้าของเก่าไม่รู้ไปขัดออกทำไมนะครับจริงๆต้องเขียนคำว่าหลวงพ่อเงินที่สังคติแบบนี้นะครับ นี่ พระแท้พิมพ์ทรงแท้นะครับสึกๆเลื่อมๆยังไงเราก็ดูแท้ได้นะครับผมนี่ อันนี้เป็นจอบใหญ่ทำให้ดูไปแล้วนะครับจอบใหญ่ปี2515นะครับผม ขวัญถุงกระไหลเงินกระไหลทองนะครับนี่อันนี้หลายๆหมื่นนะครับหลายๆหมื่นนะครับ นี่ พวกนี้นะครับจอบเล็กนะครับนี่ไม่มีกระไหลเลยนะครับแบบนี้ สภาพใช้มานะครับก็ยังเหลือหมื่นกว่าบาท 20,000 นะครับ นี่หลังเลื่อมๆอย่างนี้นะครับมีแบบนี้เห็นไหมฮะหูเจาะจะเป็นวงรีๆนะครับไม่มีซ้อนไม่มีบวมไม่มีปิ้นนะครับ ไม่ใช่ไม่มีปิ้นครับไม่มีซ้อนเบลอนะครับ เพราะว่าถ้าซ้อนกันมานะครับจะเกิดจากการถอดนะครับผม คู่นี้ก็เป็นวัดไทน้ำปี09นะครับนี่เรียกว่าพิมพ์ประคตรัดอกหรือพิมพ์รัดอกนะครับผม นี่แบบนี้ก็เล่นหากัน หลักหมื่นนะครับสวยๆแบบนี้ก็หลักหมื่นนะครับนี่ ตอนพีคๆแรงๆนะครับเคยขึ้นไปถึง 20,000 30,000 เหมือนกันนะครับนี่ เจาะตูดอุดกริ่งเหมือนกันนะครับออกวัดไทยน้ำนะครับผมองค์จะเล็กนะครับองค์จะเล็ก นี่ฮะองค์จะเล็กๆแบบนี้นะครับรับเช่าเหมือนกันนะครับอันนี้หลักหมื่นนะครับ จอบใหญ่ วัดท้ายน้ำเหมือนกันนะครับแต่เป็นปี2515นะครับ แบบนี้นะครับเนื้อเงินมีเนื้อเงินเนื้อทองเหลืองผิวไฟแล้วก็ทองเหลืองกระไหลทองนะครับ นี่ แบบนี้นะครับหลายๆหมื่นนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองจะ 2-3 พันนะครับแต่เป็นเนื้อเงินแบบนี้เป็นหมื่นนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินหลังกรมหลวงชุมพรนะครับอันนี้เจ้าของไปตัดหูมานะครับเขาจะมี บล็อกนิยมนะครับคำว่าพรรอเรือจะแตกนะครับนี่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านี่เห็นไหมฮะรอเรือจะแตกเห็นไหมครับ เห็นรอแตกไหมฮะ <coughs> มีทั้งกระไหลทองทองแดงกระไหลทองแล้วก็ทองแดงลมดำแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวดูรอแตก นี่อันนี้ชัดเลยเห็นไหมฮะรอแตกนะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อเงินด้านหลังเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ลมดำสวยๆแบบนี้นะครับก็ 20,000 เหมือนกันนะครับนี่กระไหลทองสวยๆก็ 20,000 กว่า นี่ นี่เต่าพวกนี้มีบัตรเซอร์สมาคมหมดนะครับนี่ใครมีเต่าแบบนี้นะครับใครมีเต่าแบบนี้นะครับ ส่งมาดูได้เลยนะครับเนื้อหาพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตากันเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมส่องตัวใหญ่ให้ดูเนื้อมันๆนี่ใครมีเต่าแบบนี้นะครับใครมีเต่าแบบนี้นะครับ นี่เห็นเนื้อไหมฮะเนื้อพิมพ์นิยมพิมพ์ขี้ตาทีเดียว นี่ ใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับใครมีแบบนี้นะครับรับเช่า หลายๆหมื่นนะครับถึงแสนสวยจริงๆสวยจัดๆซื้อแสนกว่าอยู่แล้วนะครับ สวยจริงๆสวยมากๆคากล่องเดิมๆนะครับรับซื้อแสนกว่าอยู่แล้วนะครับผม นี่แบบนี้ก็ยังไม่กี่หมื่นนะครับอันนี้ จำได้ว่าซื้อมาประมาณ50 55อะไรประมาณนี้นะครับนี่ถ้าสภาพประมาณนี้นะครับนี่ ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผม นี่ส่งรูปมาในข้อความได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมโอกาสข้างหน้านะครับได้พระอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าเดี๋ยวโอกาสข้างหน้านะครับเดี๋ยวองค์ไหนที่มีโอกาสนะครับมานั่ง ทำชี้ตำหนิจุดตายนะครับให้ คือไม่ถึงกับขั้นดูแล้วแบบโอ้โหคุณจะเป็นไปเดินซื้อได้เลยเหรอครับถ้าจะเดินซื้อได้มันต้องเกิดจากความชำนาญนะครับได้บ่อยๆเห็นกันบ่อยๆเจอองค์จริงบ่อยๆนะครับแบบนี้ถึงจะเกิดความชำนาญจนถึงขั้นแบบว่ามาซื้อขายได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับชำนาญไม่ชำนาญไม่เป็นไรครับส่งรูปมานะครับส่งรูปมาในข้อความใน LINE นะครับเดี๋ยวผมทิ้ง LINE ไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง LINE ไว้ให้ส่งรูปมาได้เลยนะครับผม มีแบบนี้นะครับหรือว่ามีแบบนี้นะครับนี่แบบนี้อยากได้อยากได้นะครับสวยๆแบบนี้อยากได้ นี่อันนี้ซื้อมา 70,000 กว่านะครับ นี่ใครมีสวยๆแบบนี้อยากได้นะครับผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมส่งมาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ